สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกัน อี พี ที่หนึ่งสามหกนะคะกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ๆวันนี้นะคะน้องมีพระบ้านทั่วไปราคาหลักร้อยมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะมีวัตถุมงคลเหรียญครูบาอาจารย์หลากหลายรายการกันเลยนะคะวันนี้ก็นำมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเนาะวันนี้มีหลากหลาย หลากหลายรูปแบบเลยทั้งเหรียญทั้งหมากทุยนะคะพี่ๆก็เอามาให้พี่ๆสมาชิกทั้ง สี่พัน กว่าท่านได้เลือกชมกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจวัตถุนะคะจะเช่าจะบูชา เหรียญใดรุ่นไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่นี่เลยค่ะพี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะสามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะพี่นะก็เน้นย้ำพี่ๆทุกคนนะคะก็เพื่อความสบายใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วทักไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่น้องลงคลิปจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยนะจะได้ไม่พลาดกันทุก อี พี ที่น้องลงทางร้านนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะสามารถชำระเงินกับพนักงานที่หน้าบ้านพี่ๆทุกท่านได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะถ้าโอนเลยนะน้องจะส่งให้ฟรีเลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็รีบทักรีบโทรกันมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องเนาะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละองค์ ก็ ถ้าพี่ๆชอบองค์ไหนนะคะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้ที่ย้ำนะคะก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละองค์เลยเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้ก็ อี พี นี้บอกเลยสวยๆงามๆเลยนะพี่นะนี่เลยพี่อันนี้ไปพร้อมตลับเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะคะนี่เลยเนาะถ้าน้องส่องกล้องน้องส่องไม่ถนัดอันนี้นะคะได้ไปพร้อมกรอบเลยนะพระพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ค่ะแปดสิบปีกรมตำรวจค่ะพี่กล่องเขาเป็นแบบนี้นะคะนี่สีแดงเลือดหมู อ่าสีแดงเลือดหมูนะพี่นะอันนี้ได้มาจากพี่ตำรวจนะคะพี่พี่ เลี่ยมกรอบแบบนี้นะมีสองมีสองกล่องนะคะพี่อันนี้ค่ะนี่ ด้านหลังค่ะพี่ เดี๋ยวน้องจะลอง อ่านี่ แปดสิบปีค่ะพี่ กรมตำรวจ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะไปพร้อมกล่องยกกล่องให้เลยนะพี่นะ ได้พร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่ น้องแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะอันนี้นะนี่ด้านข้าง ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านบนนะคะ อ่า มีโค้ดนะโอ้โหลืมให้ดูโค้ดเลยนี่ ลืมให้ดูโค้ดเดี๋ยวซูมออกก่อน น้องลืมให้ดูโค้ดนี่มีโค้ดนะคะพี่ๆโค้ดใต้ก้นนี่ โค้ดใต้ก้นแบบนี้เลยนะอ่า ได้ไปพร้อมตลับค่ะได้ไปพร้อมตลับแบบนี้เลย ยกตลับแบบนี้เลยนะพี่นะ ของดี มีช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ องค์นี้ค่ะน้องเปิดที่ หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องน้องขอ หนึ่งพัน บาทนะคะเพราะว่าสวยมากเลยได้ไปพร้อมตลับราคาต่อรองได้สามารถทักรีบโทรกันมานะพี่นะมีสองตลับนะเดี๋ยวไล่กันไปทีละองค์ อันนี้ค่ะเป็นพระกรุค่ะพี่พระกรุนะก็ดู รายละเอียดกันให้ชอบเนาะพี่น้องนี่ ก็เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะ ค่าเลี่ยมกรอบน่าจะแบบ หลักร้อยแต่ว่าไม่รู้กี่ร้อยนะคะพี่ๆนี่เลยน้องโบ ได้มาสวยๆเลยนะพี่นะ อ่ะนี่ ซูมนะคะพี่ ซูมให้ดูกันชัดๆ นี่เลย ขออภัยถ้าน้องแบบซูมไม่ชัดนะคะเพราะว่ามือมันอาจจะไม่นิ่งเนาะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นรอยแบบเนี้ยนิ้วมือ น้องไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ทราบว่ารุ่นไหนออกจากวัดไหนนะคะเพราะว่ามันแบบออกกันแบบพระแบบมาจาก หลายหลายที่เลยนะพี่นะอ่าองค์นี้ค่ะพี่องค์นี้ น้องเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่เก้าร้อยบาทไปพร้อมกรอบน้องขอเก้าร้อยเนาะพี่เนาะขอเก้าร้อยบาทนะคะก็ได้ไปพร้อมกรอบเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะ ขนาดเขานี่เลยนะ เดี๋ยวน้องจะหาไม้บรรทัดมาวัดให้แต่ว่าเนี่ย ขนาดฝ่ามือนี่ได้ประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อนะคะพี่เลี่ยมกรอบมาเหมือนกันเลยนะคะพี่อันนี้เป็น พระกรุเช่นกันนะพี่นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาที่ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งค่ะ น้องส่งของให้ทุกวันเนาะพี่นะอ่าพระองค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบมาเช่นกันเลยนะคะพี่ สวยๆเลยนะสวยๆเลย เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่น้องแบ่งปันให้นะขนาดเขาก็จะเท่าเท่ากันกับองค์เมื่อกี้นี้นะคะพี่อ่ะนี่ซูมให้ดูใกล้ๆ พี่ดูแบบรอบๆองค์ดูกันให้ชัดนะคะพี่ๆดูกันให้ชอบใจถ้าชอบใจเราก็แอดไลน์มาหาน้องน้องในน้องไม่ได้บังคับนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เบอร์โทรเบอร์เดิมเลยนะคะศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งค่ะโทรได้แอดไลน์ได้เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะพี่เก้าร้อยบาทค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่อันนี้เลย เช่นเดิมค่ะพระพุทธโสธรค่ะรุ่นประวัติศาสตร์ค่ะแปดสิบปีอันนี้นะคะพี่ตำรวจเช่นกันค่ะเลี่ยมไม่ได้เลี่ยมนะคะต้องขออภัยด้วยอันนี้นะคะพี่ใส่กรอบใส่ตลับมาแบบนี้เลย มีสองตลับ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวลองซูมให้ดูกันชัดๆ อันนี้ก็มีโค้ดเช่นกันเนาะพี่เนาะ มีโค้ดเช่นกัน นี่ โอเค นี่นะคะโค้ด หนึ่งหนึ่งศูนย์หกห้าค่ะพี่ หนึ่งหนึ่งศูนย์หกห้านะพี่นะ ประวัติศาสตร์ตำรวจค่ะโค้ด องค์นี้นะคะน้องขอที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆเลยเนาะพี่เนาะ ไปค่ะพี่องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญแบบนี้นะ ขนาดสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ น้องไม่แน่ใจว่าออกจากวัดใด วัดไหนหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ก็ถ้าใครรู้ใครทราบก็มาเช่าบูชากันได้ มาเช่าบูชากับน้องได้เลยนะ นี่ องค์นี้ค่ะ แบ่งให้เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ราคา ต่อรองได้นะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้เช่นกันค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะพี่นี่เลย เป็นเหรียญกลมรูปไข่ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่อันนี้หลวงพ่อเดิมนี่ เก่าๆเดิมๆเลยเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ พี่คราบเก่าๆยังอยู่อยู่เลยนะคะ พี่นี่ห่วงเชื่อม ด้านหลังนะคะ เป็นยันอักขระค่ะพศสองสี่แปดสองนะคะ พี่นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ อ่า นี่ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ราคานี้เจ็ดร้อยบาทนะ แคปรูปภาพทักไลน์รีบทักรีบโทรมาหาน้องโบได้เลยเนาะพี่เนาะ ไปกันต่อนะคะพี่ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ อ่ามองไม่เห็นเลยผมให้ดูให้ใช่ หลวงปู่สอน วัดเสริงสาร วัดเสริงสาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพี่ๆจังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ นี่ อ่ามีห่วงมีรูตรงนี้นะ ความเก่าความกึกนะคะ พี่ๆดูเนื้อหามวลสารได้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เนาะพี่เนาะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นี่ด้านข้าง ด้านหน้า นี่อ่าองค์นี้นะคะแบ่งให้เลย หลวงพ่อสอนนะคะวัดเสริงสารแบ่งให้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ๆหกร้อยบาทเนาะพี่เนาะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ ไปกันต่อนะคะพี่เป็นเหรียญรูปไข่ค่ะมีจุดไข่ปลา รอบเหรียญนะคะหลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหมนะพี่นะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดรบกวนพี่ๆดูตั้งค่าคุณภาพในช่อง YouTube ด้วยนะเพราะว่าภาพจากกล้องของน้องชัดเจนมากๆเลยนะคะ นี่ด้านข้าง ตรงห่วงนะคะเป็นแบบนี้นะ อ่ะนี่มีจุดไข่ปลารอบเหรียญเลยนะพี่นะนี่ มียันตรงด้านศีรษะจมูกปากตาใบหูนะคะพี่นี่ หายปลาร้าค่ะ อ่า หลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหลังค่ะ พระอายุ เจ็ดสิบเก้าพันเจ็ดสิบเก้าปีพรรษาที่ห้าสิบเก้าค่ะครั้งที่หนึ่ง แบ่งปันให้ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ๆวันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะคะสามารถทักค่ะโทรมาได้ตลอดทั้งวันน้องโบแบบ รอรับสาย standby รับสายพี่ๆรออ่านไลน์ถ้าทักไลน์มาไม่ตอบ รอสักครู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องตอบกลับ อันนี้ค่ะพี่เกาะพะงันค่ะเป็นที่ระลึกค่ะหลวงพ่อ อืมพระท่านครูวิบูลย์ธรรมสารเพชร วัดอัมพวันนะคะพี่อ่าที่ระลึกนะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ ด้านหลังค่ะเกาะพะงันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยนะคะถ้าคอมเมนต์ไม่ได้กดถูกใจคลิปก็น่ารักมากๆแล้วค่ะพี่ๆ ตอนนี้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกๆวันเลยนะคะน่ารักมากๆเลย นี่นะคะพี่ เหรียญเป็นแบบนี้นะน้องซูมให้ดูใกล้ๆนี่ชัดๆเนื้อหามวลสารคมๆสวยๆเป็นเหรียญที่สวยมากเลยนะพี่นะ นี่ อ่า เปิดกันที่ หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทนะพี่นะอ่า ไปกันต่อค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อวงนะคะอันนี้นะคะเป็นพระครูวิสุทธิ์ศีลาจาศิศิลาจารย์วงค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะวัดมะกอกนะพี่นะ อันนี้วัดมะกอกน้องไม่แน่ใจไม่ทราบเลยว่าอยู่จังหวัดอะไรนะคะถ้าพี่ๆท่านใดรู้จัก ก็คอมเมนต์เป็นความรู้ให้น้องนิดนึงนะคะ นี่น้องซูมให้ดูใกล้ๆห่วง ช่วงเดือนนี้เขาจะทำกฐินกันเนาะน้องก็ว่าน้องจะไปจองกฐินที่บ้านนะคะก็พี่ๆนะคะท่านใดที่ ซี เอฟ พากับน้องนะทุกบาททุกสตางค์น้องแบ่งไปทำบุญด้วยนะคะพี่ๆก็ น้องเป็นสายพระสายทำบุญอยู่แล้ว องค์นี้นะคะ หกร้อยบาทค่ะพี่ๆหกร้อยบาทเนาะพี่เนาะแบ่งปันให้ถ้าโอนเลยเดี๋ยวส่งให้ฟรีนะคะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทจากยอดนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลย ไปกันต่อค่ะพี่อันนี้เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้เหมือนระฆังนะคะก็นี่เลย รุ่นวิทยุสมัครเล่นลำปางค่ะ อันนี้น้องก็ไม่ทราบที่เหมือนกันเนาะพี่ว่าออกมาจากวัดไหน อ่าแต่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้มีห่วงด้วยนะ นี่เลยซูมกันให้ดูหน้าพระชัดๆสวยๆคมๆเลยนะพี่นะสวยๆคมๆเลยมีห่วงให้ด้วย หลวง อ่า พระกระเสมเข็มโกนะคะพี่กระกระเสมเข็มโก นี่เลย องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนระฆังนะ สองห้าสามเจ็ดค่ะ เปิดกันที่หกร้อยบาทค่ะพี่ๆแบ่งปันให้เลยเนาะพี่เนาะหกร้อยบาทค่ะน้องขอหกร้อยนะพี่นะ นี่เลย องค์นี้นะคะพี่จะเป็นแบบเหมือนหมากทุยอะน้องมีสองอันนะคะพี่เหมือนหมากทุยแล้วก็ลงรักแปะทองมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ สององค์นี้จะแตกต่างกันตรงเหรียญที่ห้อยอยู่นะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระครูทองสุขค่ะอินทอินทโช อินทโชโต องค์นี้จะเป็นอ่าหลวงพ่ออะไรเงี้ย น้องต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าแบบไม่ทราบที่มาเพราะว่าแบบ ไม่ได้ทราบว่า เขามาจากไหนแต่ว่าเนี่ยเป็นถ้าพี่ๆทราบนะคะก็สามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เป็นหมากทุยเนาะพี่เนาะ อ่า สององค์นี้นะคะ สององค์ น้องแบ่งปันให้เลยองค์ละแปดร้อยบาทค่ะพี่องค์ละแปดร้อยบาท ราคาก็ต่อรองได้เนาะองค์ละแปดร้อยบาทนะคะพี่ องค์ละแปดร้อยบาทค่ะเป็นหมากทุยนะพี่นะเก่าๆเลยนะพี่นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะไปแบบนี้เลยนะคะก็ เนี่ย พี่ดูความเก่าความกึก หมากทุยค่ะด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้เนาะ มีเหรียญห้อยไปด้วยนะคะพี่อ่า ลงรักมาให้พร้อมแปะทองด้วยนะพี่นะอ่าดูนี่ แปะทองแต่สองอันนี้จะไม่เหมือนกันนะคะลักษณะอ่าดู ไปเลยพี่ ไปกันต่อนะคะพี่เป็นรูปหล่อค่ะอันนี้เป็นกรอบที่อ่า กรอบเงินเปอร์เซ็นต์นะคะพี่นี่เลย เรียมกรอบแบบนี้บอกเลยว่าสวยๆพร้อมห้อยคอยกคอยกขึ้นคอได้เลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นี่ อ่า นี่น้องแบบ ไม่ถนัด นี่หลวงพ่อพรหมค่ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะด้านหลังค่ะพี่ วัดช่องแคหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนาะพี่เนาะอันนี้เป็นกรอบเงินเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ น้องขอที่หนึ่งพันบาทนะพี่นะองค์นี้หนึ่งพันบาทนะคะ หนึ่งพันบาทค่ะ แค่กรอบก็ หลายร้อยแล้วเนาะพี่เนาะหลายร้อยแล้วขอหนึ่งพันบาทส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆส่งให้ฟรีนะ ไปกันต่อค่ะพี่หลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะโอ้โหอันนี้ ออกกันมาหลายรุ่นหลายรูปแบบแต่ว่าองค์นี้ค่ะออกมาจากวัดท้ายน้ำนะพี่นะสวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะพี่เพราะว่าพระแต่ละรูปแต่ละองค์จะออกกันมาหลายรุ่นหลายวัดหลายรูปแบบเลยนะพี่นะก็ น้องไม่แน่ใจว่าอันนี้ออกรุ่นไหนนะคะแต่ว่าออกมาจากวัดท้ายน้ำนะคะพี่ออกมาจากวัดท้ายน้ำ <coughs> หลวงพ่อเงินค่ะเลี่ยมกรอบ เงินเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะพี่นะ น้องเปิดที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันค่ะ หนึ่งพัน บาทเลยนะพี่นะก็รีบทักรีบโทรกันมาได้นะคะดูกันให้ใช่ดูกันให้ชอบแล้วก็ add ไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ พร้อมห้อยคอแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะอ่าน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะ นี่เลย เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะเลี่ยมกรอบเปอร์เซ็นต์แบบนี้เช่นกันนะ ด้านหลังค่ะพี่นี่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะพี่ๆ หนึ่งพัน บาทนะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์มาหาน้องได้เพราะว่าแค่ราคากรอบก็น่าจะหลักหลายร้อยแล้วนะคะพี่อ่านี่เลย หลวงพ่อเดิมค่ะดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่แล้วก็ add ไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องเนาะ น้องเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะไปกันต่อเลย วันนี้วันอาทิตย์ดูกันแบบยาวๆใจเย็นๆนี่ค่ะพี่หลวงพ่อแก้วค่ะ เกสาโล หนึ่งเก้าอ่าเลี่ยมกรอบกันนะแบบนี้ค่ะเลี่ยมก็น่าจะประมาณแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ <coughs> นี่เลย ถ้าใครเป็นเพื่อนกันในไลน์นะคะเดี๋ยวน้องส่งคลิปให้ทางไลน์พร้อมรูปภาพ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นเนาะสามารถ add ไลน์กันมาได้น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ๆนี่เลยอันนี้เป็นพระหลวงพ่อแก้วนะคะพระปิดตาเนาะเป็นเหรียญนะคะเหรียญรูปไข่เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ เปิดที่แปดร้อยบาทค่ะน้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดราคาเราคุยกันได้ต่อรองได้เนาะพี่เนาะแต่องค์นี้น้องขอแปดร้อยนะคะพี่ๆอ่า ไปกันต่อเลยนะคะพี่นี่เลย เป็นเหรียญเช่นกันค่ะอันนี้ห่วงเชื่อมหรือเปล่านะไม่ใช่ห่วงเชื่อม ไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะคะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้ค่ะพี่ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนศาลานะพี่นะพัทลุงค่ะอันนี้ภาคใต้เลยเนาะพี่เนาะพศสองสี่หนึ่งเก้าค่ะพัทลุงค่ะพัทลุงรายงานตัวค่ะ อ่านี่เลย พี่ๆท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะสามารถมา ซี เอฟ ไปได้องค์นี้ค่ะน้องเปิดที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ๆแปดร้อยบาทราคานี้ราคาเดียวน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่วัด ดอนคำสาวัดดอนคำคำลาขออภัยด้วยนะคะถ้าพูดผิดวัดดอนคำลาค่ะพี่วัดดอนคำลาเนาะพี่เนาะโอเค องค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ค่ากรอบก็ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทวันนี้น้องเปิดที่แปดร้อยบาทนะคะพี่โอเค ไปกันต่อนะคะพี่นี่เลย องค์นี้นะคะพี่เป็นพระศิวลีค่ะ นี่ หลวงปู่โตค่ะเลี่ยมกรอบแบบนี้เก่าๆกึกๆเลยนะพี่นะเก่าๆกึกๆเลยพระศิวลีเปิดที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ เปิดที่ หนึ่งพัน บาทน้องขอ หนึ่งพัน เนาะเพราะว่าเก่าจริงนะคะเก่าเลี่ยมกรอบลงยาอีกต่างหากนะคะพี่นี่อ่ะดูความเก่าของ กรอบก็สวยนะคะพี่อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังนะพี่นะน้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดราคาเราคุยกันได้เนาะถ้ารับหลายองค์นะคะพี่ๆนี่เลยพี่เป็นพระศิวลีค่ะ เก่าๆกึกๆเนื้อหามวลสารแบบพี่ดูอัดเต็ม องค์นี้นะคะสวยบอกเลยได้ไปคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนค่ะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งเช่นเดิมค่ะ อ่า ไปกันต่อเนาะพี่เนาะนี่เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อทิมหลวงพ่อทิมค่ะหลวงปู่ทิมเนาะนี่เลย วัดละหารไร่อันนี้ปีหนึ่งแปดนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะพี่นะอ่า นี่ ตรงนี้ตอกนะคะ องค์นี้ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะพี่แปดร้อยบาทนะ แปดร้อยบาทเลี่ยมกรอบกันน้ำค่าเลี่ยมกรอบประมาณ เป็นร้อยแล้วนะพี่นะอ๋อ บอกเลยได้ไปนะคะสวยถูกใจพี่ๆแน่นอนนะคะพี่ๆอ่ะด้านข้าง ด้านข้าง ไปกันต่อค่ะพี่ไปกันต่อนะอันนี้ค่ะพี่ เป็นเหรียญกลมค่ะด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะคะแล้วก็ต่อคำว่าพศสองสี่แปดหนึ่งนะคะพี่นี่ เดี๋ยวน้องซูมกันให้ดูชัดๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พระครูพิบูลค่ะ คณา คณารักษ์ โอเค พระครูพิบูลคณารักษ์นะคะ พี่อันนี้เป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกงค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะพี่นะ จังหวัดฉะเชิงเทรา ด้านหลังเป็นแบบนี้ขนาดแบบ ขนาดสองข้อนิ้วของน้องนะคะ ขนาดสองข้อนิ้วของน้องก็องค์นี้นะคะ เปิดกันที่เจ็ดร้อยค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ แบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ พี่เนี่ยดูห่วง เห็นห่วงไหมคะ เป็นห่วงเชื่อมเนาะพี่เนาะ นี่ เป็นห่วงเชื่อมนะ นี่ อ่า ไปกันต่อเลยนะพี่นะ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะ สวยมากเลยพี่ สวยมากเลยนะองค์นี้ นี่ มีสีทองสีเงินแล้วก็สีนาค อยู่ในองค์เดียวกันเลยนะคะ พี่สวยมาก เลี่ยมกรอบแบบนี้สวยมากๆ น้องเปิดที่ หนึ่งพัน บาท น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดราคาต่อรองได้ เลี่ยมกรอบแบบนี้หลายร้อยบาทเลยนะพี่นะ พระด้านในก็สวยมากๆ วันนี้น้องเปิดที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ หนึ่งพัน บาทน้องขอ หนึ่งพัน บาท เพราะว่าสวยมากๆเลยนะคะ ได้มาราคานี้ก็ ถือว่า สูงแล้วนะพี่นะ สวยจริงๆนะคะ พี่เต่าองค์นี้ โอ้โห เลี่ยมกรอบกันน้ำมาพร้อมห้อยคอเลย รอพี่ๆนะคะ ที่เป็นเจ้าของสามารถมา ซี เอฟ กันเนาะกับน้องได้นะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ วันนี้นะคะก็ เอาพระสวยๆมาให้พี่ๆได้เลือกชมกันหลากหลายรูปแบบหลายองค์วันนี้เต่าองค์นี้สวยมากเปิดกันที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ ไปกันต่อเลยนะคะ พี่ไปกันต่อเลย นี่ค่ะพี่ อันนี้เป็นเหมือนแบบ ลิงอะลิงแกะ อันนี้เป็นไม้นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้อะ หน้าข้างในน่าจะเป็นไม้นะพี่นะ เพราะว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเขาเหมือนแบบไม้แกะเป็นรูปลิงนะคะพี่ เปิดที่เท่าไหร่ดีนะองค์นี้ เคาะมาแล้วกัน เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ๆเจ็ดร้อยบาทเนาะพี่เนาะเจ็ดร้อยบาทนะอ่ะองค์นี้ ถ้าโอนเลยเดี๋ยวน้องส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทจากยอดเนาะพี่เนาะ ไปกันต่อนะคะพี่วัดดอนไร่ค่ะพี่หลวงพ่อมุ้ยค่ะ วัดดอนไร่ อันนี้ก็เรียมกรอบกันนะมาเรียบร้อยเลยนะพี่นะ หนึ่งหกกรกฎาคมสองห้าหนึ่งสองเนาะพี่เนาะองค์นี้นะคะสองห้าหนึ่งสอง หลวงพ่อมุ้ยนะคะน้องไม่แน่ใจว่าอยู่จังหวัดใดไม่ทราบจังหวัดนะเพราะว่า อ่านให้ดูเหรียญแบบนี้เลยนะก็ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือตามหาอยู่สามารถทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้ค่ะ เปิดกันที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆหกร้อยบาทเนาะราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะพี่อันนี้ค่ะ <coughs> อากงเซียนแปะค่ะพี่เลี่ยมกรอบ เงินแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งเนาะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รุ่นหนึ่งค่ะ ด้านหลังเป็นยันอักขระแบบนี้เนาะพี่เนาะ อากงเซียนแปะมีไว้ติดตัวไว้ค้าขายดีมีแต่โชคลาภนะพี่นะ วันนี้ค่ะมีมาสองเหรียญนะคะ พี่เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งกับเหรียญรุ่นสองนะคะ พี่สวยมากเลยทั้งสององค์ วันนี้นะคะ ใครมีเป็นพ่อค้าแม่ค้าส่วนตัวน้องมีแล้วนะพี่นะ อันนี้เอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดค้าขายนะ มา ซี เอฟ ไปกับน้องได้ น้องแบ่งให้ราคาหลักร้อยราคา ไม่เกินแบบว่า เอาเน้นเอาไปติดตัวเพื่อเป็นเขาเรียกอะไรบูชากันไปเนาะแบ่งกันไปติดตัวไว้ค้าขายดีเฮงๆปังๆทุกวันจริงๆบอกเลยได้ไปนะคะ องค์นี้ค่ะน้องเปิดที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดนะ ราคาต่อรองได้ค่ะพี่ราคาต่อรองได้องค์นี้ค่ะพี่ เช่าบูชากันด้วยใจบอกเลยว่าถ้าได้ไปอุ่นใจแน่นอนเนาะพี่เนาะ องค์นี้ก็เช่นกันค่ะพี่ อากงเซียนแปะนะ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ บอกเลยเขากำลังตามหากันทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสองวันนี้น้องเอามาให้พี่ๆเพราะว่าน้องมีแล้ว น้องเอามาแบ่งให้พี่ๆนะ ตอนที่เขาตามหากันเนี่ยโอ้โหถ้าหายากนะ ราคาพุ่งมากเลยพี่ๆวันนี้น้องแบ่งให้พี่ๆที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ มีติดตัวไว้บอกเลยว่าดีกับพี่ๆแน่นอน วันนี้เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมห้อยคอเลยนะพี่นะเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมห้อยคอเลยนะคะพี่ พ่อค้าแม่ขายนะ มีติดตัวไว้ดีมากๆเลยนะจ๊ะพี่ องค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้องค์สีทองแบบนี้นะคะพี่เป็น พระแบบนี้เลยนะพี่นะด้านหลังเป็นยันอักขระนะคะน้องเปิดที่เก้าร้อยบาทค่ะ วันนี้เปิดกันที่เก้าร้อยบาทเลยนะพี่นะเก้าร้อยบาทรีบทักรีบโทรเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้แค่กรอบแค่เลี่ยมก็น่าจะหลักหลายร้อยแล้วนะคะพี่วันนี้เปิดที่เก้าร้อยบาทแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะ วันนี้น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะมีพระบ้านทั่วไปมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้เลือกชมเพียงเท่านี้ถ้าพี่ๆชอบพระองค์ไหนสามารถรีบทักรีบโทรและแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้ น้องนะคะก็ส่งของให้ทุกๆวันค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทาง พี่ๆนะคะถ้าชอบองค์ไหนรีบทักรีบโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆ อี พี ที่น้องลงเนาะพี่เนาะ วันนี้นะคะขอให้พี่ๆโชคดีมีชัยแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเลือกชมช่องน้องโบบารมีพระเครื่องกันนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้นะคะทุกๆวันอาทิตย์น้องจะแบบพูดคล่องเพราะว่าแบบไม่ได้รีบเพราะว่าน้องทำงานประจำด้วยนะพี่นะก็ จะฟังคลิปกันแบบเพลินๆแต่ถ้าวันไหนทำงานด้วยความที่เวลามันเร่งรีบแล้วทำงานประจำด้วยก็เลยอาจจะแบบรีบอัดรีบลงรีบไปเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือกดถูกใจคลิปให้น้องด้วยสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ